ตอนนั้นที่ตัดสินใจลาออกมา แล้วก็ทำคาเฟ่ถามว่าตัดสินใจผิดพลาดไหม ตอบเลยค่ะว่าไม่ เพราะว่าอย่างน้อยเราได้ทำอะไรที่ชอบ และเป็นตัวเองอะค่ะ ดีกว่าเราทนทำอะไรที่เราไม่ได้ชอบ สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ ตาลกับมอสเป็นเจ้าของ Plookplook.homegarden นะคะ ตอนนี้บริษัทของเราอะค่ะ รับตั้งแต่ออกแบบจัดสวน แล้วก็ดูแลสวนค่ะ ตั้งแต่สเกลเล็กก็คือสวนคอนโดค่ะ ไปจนถึงสเกลใหญ่ก็คือสวนบ้าน แล้วก็มีการออกแบบสวนคาเฟ่ด้วย ในอนาคตนะคะ ก็จะมีพัฒนาไปเป็นสวนใน interior ด้วย Plookplook นี่ก็ถือว่าเริ่มต้นจากความชอบของเราทั้งสองคนเลยค่ะ ก็คือตาลกับมอสนะคะเป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้ว ประจวบกับช่วงโควิดอะค่ะ เป็นช่วง work from home เราเลยอยากออกไปข้างนอก ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวไปซื้อต้นไม้กันดีกว่า แล้วเราก็โพสต์ลงไปในเฟซว่ามีเพื่อนคนไหนอะค่ะอยากฝากด้วยไหม ปรากฏว่าเพื่อนอะฝากเยอะมาก รอบแรกอะเราก็ยังซื้อฝากอยู่ พอรอบถัดๆไปเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนมันซื้อฝากเยอะนะ เราก็เลยคิดว่าสิ่งนี้มันอาจจะทำเงินให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยไปโพสต์ที่กลุ่ม 3K Marketplace ค่ะ ก็กลายเป็นว่าเราต้องตามหาซื้อต้นไม้กว่า100ต้น ตกลงกันว่าเราจะทำเล่นๆไม่ได้แล้วนะ ก็เลยเป็นที่มาของการตั้ง IG ว่า Plookplook ค่ะ หลังจากที่รับหิ้วต้นไม้มาค่ะ จนถึงจุดหนึ่งเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งมา ก็ตัดสินใจไปทำคาเฟ่ ตอนนั้นก็ลาออกมาจากงานด้วยค่ะ พอไปทำปุ๊บเจ๊ง ล่ม ไม่ได้อะไรคืนมาเลย ขาดทุนย่อยยับ มันเกิดจากการที่เราอะค่ะ ศึกษามันไม่มากพอ ถามว่าตัดสินใจผิดพลาดไหม ตอบได้เลยค่ะว่าไม่ เพราะว่าการที่เราอะค่ะ ได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบก็อย่างน้อยก็ดีกว่า ทนทำอะไรที่เราไม่ชอบ มีพี่ที่รู้จักคนนึงเขาซื้อดีไซน์เรา ก็คือเขาเพิ่งซื้อคอนโดใหม่ แล้วเขาอยากออกแบบสวนระเบียง เขาอยากจัดสวนอยากให้แบบว่าเปิดประตูมาพื้นที่เล็กๆเนี่ยมันมีอะไรที่แบบให้ความสดชื่นกับตัวเอง เขาก็เลยจ้างเราอะค่ะไปทำ ตอนนั้นได้เงินมา 2,000 ดีใจมาก รู้สึกแบบเฮ้ยนี่แหละเราเดี๋ยวไปต่อยอดชีวิตเรา เอาไว้ไปยิง ad ปรากฏว่าพอยิง ad มาปุ๊บ วูบลูกค้ามาจากไหนไม่รู้จาก 10 คนก็กลายเป็น 20 จาก 20 30 40 จนกลายมาเป็น Plookplook ปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งอะค่ะ เขาทักมาถามว่าพี่ชอบสไตล์ของน้องจังเลย ของพี่เป็นสวนบ้านนะ เราทำได้ไหม เราก็อุ้ยทำไงดีอะทีนี้ทำแต่สวนระเบียง แต่ด้วยความที่แบบเอาดิ เราต้องได้ เราต้องทำให้ได้สิ พอจัดออกมาเขาถูกใจเราก็เลยใช้ตรงนั้นนะคะมายิง ad ต่อ ก็มีลูกค้าบ้านเจ้าอื่นๆมาสนใจต่อ แล้วก็ซื้อไอเดียเราไปเรื่อยๆ พอเราได้ทำสิ่งที่ชอบนะคะ กลายเป็นว่าเราก็ทำมันเต็มที่ พอลูกค้าเขาก็ชอบอีก กลายเป็นว่ากว่า 80% นะคะของลูกค้า Plookplook เขาก็ย้อนกลับมาใช้บริการอีก แล้วก็ยังบอกต่อไปสู่เพื่อนๆเขาอีกค่ะ ตัวตาลเองเนี่ยไม่ได้จบทางด้านสถาปัตย์หรือว่าไม่ได้จบ landscape มาโดยตรง ตาลจบแอนิเมชันมาค่ะ ก็คือตาลมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องวัสดุเรื่องต้นไม้การดีไซน์การออกแบบ แต่ก็ยังโชคดีค่ะ ก็ตอนทำงานนะคะ ได้มีโอกาสเป็น co-producer แล้วก็บริษัทของเรามีพนักงานกว่า 20 คน ไม่ว่าจะเป็นทีมออฟฟิศซึ่งใช้ออกแบบ landscape นะคะ แล้วก็ทีมช่างที่ใช้จัดสวนดูแลสวนนะคะ เราก็นำ skill นี้ค่ะมาบริหารทีม เช่น เวลาจำนวนคนเราก็สามารถมาคำนวณได้ค่ะว่างานนี้สเกลเท่านี้ใช้คนประมาณเท่านี้ได้ไหมเวลาเท่านี้ได้ไหมต่อให้มีงานที่มีปริมาณที่เยอะนะคะ เราก็ยังสามารถใช้ skill นี้ค่ะบริหารคนแล้วก็เวลาทำให้บริษัทเราค่ะมีรากฐานที่มั่นคง ทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างตาลนะคะก็จะบอกลูกค้าทุกคนเสมอค่ะว่าตาลก็ไม่ได้จบสายตรงนี้มา ตาลก็เน้นที่เรียนรู้แล้วก็ศึกษาค่ะ แล้วก็ยังมีน้องนะคะที่อยู่ในออฟฟิศคนหนึ่งค่ะ เขาก็ไม่ได้จบทางด้านนี้มาโดยตรงเหมือนกันค่ะ เรียนจบเชฟจากออสเตรเลีย ตอนเขามาสมัครงานเขาก็ยังไม่ได้มีความรู้แล้วก็ยังไม่ได้มีพื้นฐานอะไรพวกนี้เลย แต่เขาก็ชอบแล้วก็ตั้งใจที่จะทำค่ะ ตอนนี้น้องเขาก็มีความรู้ด้านต้นไม้ สิ่งก่อสร้าง วัสดุ ปัจจุบันตอนนี้เขาก็เป็น manager ให้บริษัท Plookplook.homegarden ค่ะ ถึงแม้ตาลไม่ได้จบด้านนี้มาโดยตรงนะคะ แต่ตาลก็มีการศึกษาแล้วก็ความเชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ อยากให้มองที่ผลงานมากกว่า พอได้ทำสิ่งที่ชอบก็สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในด้านนี้ได้เหมือนกันค่ะ อยากบอกกับคนที่เรียนจบมาใหม่นะคะ แล้วก็กังวลว่าอยากทำอะไรสักอย่างแต่กลัวไม่ตรงสายค่ะ ก็อยากให้ลองหลาย ๆ แบบลองไปเลยคิดแล้วทำเลย ลงมือทำถ้าสมมติว่าทำแล้วมันไม่ใช่เราก็ยังมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นต่ออีก ลองอย่างอื่นต่ออีก เพราะว่าเราอายุยังน้อยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราชอบกาแฟลองแล้วมันไม่ใช่มันไม่ชอบ เราก็ไปหาเวอื่นทำสิ่งอื่น ถ้าสมมติว่าสิ่งอื่นอะถูกใจเราก็ลงมือทำสรุปสุดท้ายแล้ว มันก็ยังไม่ถูกใจอีก เราก็ยังมีเวลาทำสิ่งอื่น ๆ ต่อไปอีกค่ะ ถ้าเราเจอสิ่งที่ชอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนค่ะทำให้เราทำงานนั้นได้อย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้ารู้ว่าชอบอะไรอย่ารอค่ะ ให้ลงมือทำเลย อย่างน้อยเราก็เป็นนักธุรกิจที่เริ่มจากหนึ่งไม่ใช่ศูนย์แน่นอน